โอ้สมัยก่อนมันยังไม่ได้มีรูปนี่หว่า
ใช่หนึ่งเก้าแปดสามอ่ะ ที่มันออกพร้อมเครื่องอ่ะสามเกมนี้แหละ
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้ามี
อยู่ในในในตอนเนี้ยซีดหมด
ซีดหมดใช่ไหมเออ
ปะปน
อ่าเฟดหมด
ตลับที่สวยที่สุด
ใช่
สภาพดีที่สุดอ่ะ
เป็นสิ่งที่เรา
อ่า
เนี่ย
เกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ
จาริวหนึ่งหกสิบสี่ เค ซาลาแมนเดอร์ร้อยยี่สิบแปด เค
นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์
ตัวนี้แม่งจำได้จนตาย <laughs> สุดยอดที่สุดแล้ว
คนพัฒนาไม่ได้เอาออก
ใช่ไม่ได้เอาออกนะก็ไปดูประวัติอ่ะขึ้นขึ้นลงลงซ้ายขวาซ้ายขวา B A
ความทรง จำทั้งสุขและเศร้ามีปะปนเป็นสิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ
ซ้ายเห็นไหมอาวุธ มาตั้งเยอะ
นี่แหละคือชีวิต
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับวันนี้ก็มากันอยู่ที่ร้าน
ของเกมเมอร์
O Corner เช่นเคยนะครับพี่แมนนะครับอ่าสัปดาห์ที่แล้วก็คุยกับพี่แมนไปแล้ว
ใช่ครับเออ
เครื่อง
ใช่
เครื่อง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 
ซูเปอร์ famicom ไง
Super Famicom ใช่ไหมครับอ่าวันนี้ก็ย้อนไทม์ไลน์กันมานิดหนึ่ง
เออ อ่าเออ
นะครับเพราะเราข้ามไปหน่อยนะตอนนั้น
เออเออมันลง detail กันเออ
อ่าใช่ใช่ใช่ก็ตอนนี้ก็อยู่ที่ร้าน O Corner อุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ที่เราเห็นอยู่ก็ต้องขอขอขอบคุณพี่รอนะ
ใช่ใช่ครับใช่
อ่าที่ให้ได้เอื้อเฟื้อยืมยืมในการทดสอบในการเล่นในครั้งนี้นะครับกับตัวเครื่องเล่นที่คิดว่าใครหลาย
ใช่ ใช่ครับใช่
ๆ คนก็คงจะ เล่นกันมาในวัยเด็กแทบจะทุกคนนะพี่แมนว่า
อ่ายกเว้นบางคนเกิดไม่ทันไง
อ่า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 ใช่
เออ
แต่ถ้าเกิดไม่ทันก็ย้อน
อืม ต้องย้อนเล่นเอา
ย้อนกลับมาเล่นได้นะอ่าก็ยังมีหาซื้อกันได้อยู่ใน
ใช่ใช่ อืมอืม
ช่วงเวลานี้นะครับ
ใช่ผมเล่นปานจ
ถามประวัติกันนิดนึงพี่แมนซุปไอ
ยากที่ไหน
ผมติด Super Famicom ติด
ก็ยาก
Famicom ใช่ไหมเรียก Famicom หรือว่า Family กันแน่
Family Computer
Family Computer นะอ่าแต่บ้านเราจะเรียกกันกันกี่ชื่ออ่ะพี่แมน
เออ ใช่ใช่เออ ก็ก็
Famicom
ผมยืมเพื่อนเล่นเอา
Famicom นี่แหละเรียกกันทีสุดละ Family อะไรอย่างเงี้ยเออแต่ชื่อเต็มมันคือ
Famicom Family อ่าอ่าอ่า
Family Computer ไงเออ
อ่าแต่คงไม่มีใครเขาเรียกว่า Family Computer อ่า
ใช่ มันยาวไปมันยาวไปเออ
อ่าอ่า สั้นสุดเขาเรียกว่าอะไร เรียกสั้นสุดเลย
Famicom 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 Fam Fam เออเนี่ย Famicom
Famicom Fam Fam อ้าว โอเคอ่าอ่าโอเค อันนั้นงั้นเราก็มาย้อนวันวานกันนิดนึงแล้วกันนะ
อืม
กับช่วงรายการชีวิตเกมเมอร์ ตอนนี้ก็เข้าสู่ อี พี เจ็ด แล้วนะพี่แม่ก็เรียกว่าไล่เก็บเครื่องเกมก็เยอะแล้วนะ
อืม อ่าอ่าใช่ครับ
อ่าอ่าก็เกมแรกที่พี่แมนเล่นบนตัว เครื่องตัวนี้
อืม
เป็นเกมอะไร
อ่าเกม Spartan X ครับเดี๋ยวตลับมาให้ดูเออ
Spartan X อืม อ่า ตัวนี้เลยอ่า
ใช่
ますます燃える必殺のカンフースパルタン X。
คิดว่าใครหลาย ๆ คนคงรู้จักแหละ แต่
อืม
เห็นตัวหน้าหน้ากล่องเนี่ยอาจจะนึกภาพไม่ออกนะครับ แต่เดี๋ยวถ้าเห็นเห็นตัวเกมก็คงจะอ๋อ
ใช่
ผ่านมาแล้วผ่านมาแล้ว
ใช่อืม
มี remaster อะไรไหมไม่มีเลย ทำแค่เวอร์ชันนี้เวอร์ชันเดียว
อาจจะมีภาคต่อออกมานะเออแต่เราอาจจะไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าตอนตอนนั้นหลังหลังจากนี้เราก็เล่นเกมซีรีส์อื่นแล้วไงเออเราอาจจะไม่ค่อยได้ตามไงเออ
อ๋ออ๋อ ไม่ได้ตาม อืมอ่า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 ใช่ก็เรียกว่า เกมหลายๆเกมมีอยู่ในเครื่อง Famicom เยอะ
ใช่ใช่เยอะมากเยอะมาก
เยอะนะอ่าเยอะมากแล้วในบ้านเราตอนนั้นเขาเล่นกันยังไงพี่แมน trade กันไปมาเหรอหรือว่า
ก็เล่นเนื่องจากตอนนั้นเกมเรายังครอบครองซื้อมาได้ไม่เยอะ
อืม
เวลาเราเล่นเบื่อเราก็ต้องไป trade ไปแลกที่ร้านไง
อ่าพอไปแลกที่ร้านนี้มันมีเงื่อนไขอะไรไหมอ่า
เอ อ เขาก็จะบอกว่าเอ้ยเกมคุณเกมเคต่ำแลกเกมเคสูงเงี้ยเพิ่มเงินไง
เอ้ย มั่วหรือเปล่า
เราก็ไม่รู้ไงเขาก็บอกมาอย่างนี้ไงเจ้าของร้านใช่ไหม
มั่วมั่วผมว่าพี่แมนมั่วใช่ไหมอ่าแบบพี่แมนบอกเอ้ยเกมนี้มัน กี่เค
เกมนี้จริงๆ สี่สิบเค เออ
สี่สิบเค
ใช่
ถ้าเขาบอกว่าเขาเขาจะบอกว่า สี่สิบเค ไหมถ้าเป็นสมัยก่อนหรือว่าเขาบอกว่า K นี่มันเยอะกว่า K นั้น
เขาก็จะบอกว่าไอ้เกมที่เราต้องการจะแลกอ่ะเฮ้ยมันเคสูงกว่าเยอะเลยนะเยอะจริงเปล่าเราก็ไม่รู้ไงมันทำให้เราต้องเพิ่มเงินเยอะๆไงเข้าไว้ไง
อ่า เอาแสดงว่าถ้าถ้าเกมที่ผมมีอยู่เนี่ย K ผมเยอะกว่ากว่าที่ผมจะไปเอาเล่นเนี่ย
ประมาณนั้นเออ เออ เออเออ
ผมไม่ต้องเสียตังค์ดิ
แต่เขาก็ยังมีค่า trade ไง
ค่าธรรมเนียม
ห้าสิบบาทผมเคยเจอเออเออธรรมเนียมห้าสิบร้อยหนึ่งเออถ้ากรณีที่ว่าเกมเท่ากันหรือเกมของร้านที่เราต้องการต่ำกว่าเงี้ยแต่เราจะไม่ส่วนใหญ่เราจะไม่ยอมหรอก
ค่าธรรมเนียม อ่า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  อ่า อ่าอ่าอ่า
เกมเคสูงกว่าไปแลกเกมเคต่ำกว่าเราก็เสียเปรียบเลยฮะเออ
เหมือนเหมือนกับ ผู้ผู้ที่จะไปเทรดเนี่ยก็จะรู้กันอยู่แล้วว่าเกมชั้นเนี่ยมี
อืม ใช่
K เยอะ
อืม
เลือกอะไรจะไปแลก K ต่ำใช่ไหมแต่ว่าไอ้ที่เขาพูดพูดอ่ะ
ใช่ใช่
เราก็ไม่รู้หรอกว่าอันไหน K ต่ำ
ใช่
K สูงใช่ไหมก็อาจจะต้องจำไว้ในใจหรือว่ามีสติ๊กเกอร์แปะไว้นิดนึง
ใช่ใช่ อ่าอ่าอ่าใช่
ว่ากี่ K ใช่ไหมอ่าซึ่งไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอัตราของตัวมูลค่า
ความความจุความจุไงความจุ
ซึ่งซึ่งมันตีเป็นมูลค่าของตัวเกมด้วยดีทั้งนั้น
เอ่อมันจะมีเงื่อนไขว่าเกมดีเกมไม่ดีอย่างมาริโอหนึ่งสี่สิบเคอย่างเงี้ยโอ้โหมันเป็นเกมดีมากเลยนะ
อ๋อ อ่า
มันยังน่าเล่นสนุกกว่าไอเกมที่เคสูงกว่ามันหลายเกมเลยนะถูกไหมเออ
อ๋อแสดงว่ามันต้องดูองค์ประกอบอย่างอื่นอยู่ด้วยไม่ใช่ว่าเคสูงแต่เกมห่วย
องค์ประกอบอย่างอื่นด้วยใช่ แล้ว มันก็เป็นไปได้เออ
ก็อาจจะไม่ได้มีมูลค่าอ่าอ่าก็เรียกว่าอยู่ในอยู่ในเทรนอะประมาณนั้นนะอ่าอ่า
ถูกต้องถูกต้องเออ ใช่ใช่แต่โดยทั่วไปแล้วเกมเคสูงมันก็จะมีรายละเอียดมีด่านมีฉากอะไรเยอะขึ้นเยอะกว่าอย่างเงี้ยจบจบเล่นได้นานขึ้นอะไรแบบนี้โดยทั่วไปจะเป็นอย่างนั้นเออ
อ่าอ่าถ้าเป็นเกมแนว action shooting อะไรแบบเนี้ยส่วนมากจะเป็นแบบนั้นอยู่แล้วนะอ่าอ่าใช่ซึ่งมันซึ่งมันก็ต้องเป็นแบบนั้นแหละนะอ่าพี่แม่แล้วเขาสตาร์ทกันเนี่ยส่วนมากในอัตราของตัว
ใช่มันจะเป็น เป็นแบบนั้นเออ อืมอืม
K เนี่ย มันจะกระโดดไปยังไง
อ่า อ่านะผมจะอธิบายให้ฟังว่าไอ้เคเนี่ยที่เขาพูดกันในสมัยก่อนอ่ะ
อ่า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 
K นี่คือกิโลไบต์นะ
อ่าหน่วยเป็นกิโลไบต์
แล้ว กิโลไบต์เออ
แต่ในยุคนั้นนะเราไม่รู้เราไม่มารู้ว่ามันเป็นกิโลไบต์
ไม่มันมาเจาะ detail ว่ามันคืออะไร
แค่รู้ว่า K
K กิโลไบต์ส่วนเกมที่
แค่นั้นอ่าอ่า
K เยอะหน่อยบางทีเขาก็เรียกกันร้อยกว่า K สองร้อยกว่า K สามร้อยกว่า K แต่จริงๆนะ มันจะเรียกมีอีกหน่วยคือ เมกะบิต M หนึ่ง
อ่า
M สอง M สาม M สี่ M เงี้ยถ้า M อ่ะ
ที่จะที่จะสูงกว่า K
ใช่
อ่า
มันจะเรียกเป็นเมกะบิตซึ่งหน่วยมันคนละหน่วยไงที่เราบอก
อ่า
K คือกิโลไบต์เมกมันคือเมกะบิตไงวิธีแปลงไบต์เป็นบิตก็คือเอาแปดคูณ
อ่าอ่าอ่า อ่าแปดคูณอ่าคราวนี้ไอตัวนี้เท่าไหร่เมื่อกี้สี่สิบ
อ่าใช่ใช่ สี่สิบ K
สี่สิบ K ถ้าจะกระโดดมันจะกระโดดเป็นยังไงพี่แมนเท่าทีละเท่าเหรอหรือว่าไงฮะ
ไม่ไม่แน่อย่าง สี่สิบ เค กระโดดไปมันจะมีเกม สี่สิบแปด เค
อ๋อ
เอ่อแต่มันเกมของ Famicom มันจะสตาร์ทที่ ยี่สิบสี่ เค ต่ำสุดมันจะสตาร์ทที่ ยี่สิบสี่
อ๋ออันนี้แสดงว่าไม่ใช่ K ที่ต่ำที่สุด
ใช่ไม่
เรามีไหมเกมที่ K ต่ำที่สุด
ยี่สิบสี่ เค ก็นี่ไงยกตัวอย่างอ่า
ตัวไหนอ่าตัวนี้อ่าไหน
อันนี้คือเกมแรกสุดเลย Donkey Kong เนี่ยยี่สิบสี่
อ่านี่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 
เค เหมือนกันเออ
ก็แสดงว่าเกมในยุคแรกๆที่ออกมาพร้อมกับเครื่อง Famicom
เครื่อง สามเกมเออ
สามเกม
อ่าเดี๋ยวเอาให้ดูเลยทั้งสามเกมเออ
อ่าอ่าอ่า มันจะไม่มีสกรีนตัว
อ่าส่วนใหญ่
ตัวตัวหน้าปกเลยใช่ไหมพี่แมนคือมันจะเป็นแบบ
อ่าแต่มันจะมีออกมาทีหลังมีสกรีนหน้าปกด้วยแต่ที่ออกมาตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้เป็นเขาเรียกว่า
โดดโดด
pulse line เออ
อ่าเป็นสัญญาณเขาอ่าแค่นั้นแล้วก็มีชื่อบอกแค่นั้นจบ
ใช่ใช่เออเนี่ย ใช่อันนี้แหละคือสามเกมที่ออกมาพร้อมเครื่อง Famicom วันที่สิบห้า July หนึ่งเก้าแปดสามอ่ะ
ออกมา
พร้อมเครื่อง
พร้อมเครื่อง
ใช่
มีให้เล่นแค่สามเกม
ใช่ณวันนั้นที่เครื่องออกใช่
หน้าวันนั้นอ่าแล้วหลังจากนั้นอีกกี่วันอ่ะถึงจะ
หลังจากนั้นเอาง่ายๆว่าจนถึงสิ้นปีหนึ่งเก้าแปดสามเลยรวมสามเกมนี้ด้วยจะมีเกมให้เล่นทั้งหมดประมาณเก้าเกมเก้าเกมเออ
อ๋อก็ถือว่าไม่เยอะไม่เยอะมากเออ
แล้วใช่แล้วแต่ละเกมก็ ยี่สิบสี่ เค ทั้งนั้น
อ่าอยู่ในกลุ่มยี่สิบสี่อ่าโอเคแล้วก็มากระโดดมาที่เราพูดกันก็คือตัวเกมนี้
เออในปีนั้นใช่ใช่
สี่สิบ
ใช่สี่สิบเท่ากับมาริโอหนึ่งซูเปอร์มาริโอภาคหนึ่งอันนี้
อ่า
สี่สิบเค
อ่า อยู่ในกลุ่ม สี่สิบ เค
ใช่ใช่
อ่าแสดงว่าถ้าผมมีสองเกมเนี้ยถ้าผมจะไปแลกเกมไอ้สามเกมนั้นอ่ะผมอาจจะเสียแค่ห้าสิบบาท
อ่าอ่าใช่ใช่แต่ส่วนใหญ่เขาจะไม่โง่กัน
ใช่ไหมอ่าอ่า เขายังไม่โยกอ่ะ <laughs> โอเคโอเคอ่าอ่าโอเคแล้วคราวนี้จะกระโดดไปสี่สิบไปเท่าไหร่เมื่อกี้แมนสี่แปดอ่ามันมีเกมไหนสี่สิบแปดใช่ไหม
เออ เออ สี่สิบแปด เออ สี่แปดก็อย่างที่ผมเอามาตัวอย่างคือนี่ The Legend of Kage
อ่าเกมนี้
เออเกมนินจาเกมนินจาอืม
เกมนินจา
อืม
สี่สิบมาสี่สิบแปด
ซึ่ง สี่สิบแปดสี่สิบแปด ซึ่ง สี่สิบแปด ก็จะมี Twin Bee ภาคหนึ่งก็ สี่สิบแปด เค แล้วก็กูนี่ภาคหนึ่งก็เหมือนกัน
อ่า
สี่สิบแปดเค
อ่าก็อยู่ในในกลุ่ม สี่สิบแปด เค
ใช่ใช่
อ่าก็เรียกว่าเป็นเกมดังๆแหละนะอ่าอ่า
ใช่ใช่อืม
โอเคพอจากสี่สิบแปดปั๊บ
ก็ขึ้นไป หกสิบสี่ เค
หกสิบสี่
อ่า
อ่ามันมีไหมตอนนี้มีโอ้โห
อ่าอันนี้กาดิอุสหนึ่งหกสิบสี่
กาดิโอสหนึ่งผมเชื่อว่าทุกคนต้อง ต้องจับบ้างแหละเกมนี้เกมแนว shooting นะเล่นเป็นไม่ไม่ไม่รู้ล่ะอย่างน้อยก็ไปตายให้เห็นก่อน <laughs> อ่าอ่า
อ่าใช่ใช่อืม อ่าอ่า อ่าตายเล่นเล่นไม่เป็นก็ตายเร็วหน่อยเออ
อ่าอ่ากาดิโอสภาคแรกอ่า
อ่าแล้วก็นี่เคนชิโร่ก็หกสิบสี่ เคเหมือนกันเคนชิ้โร่หนึ่งเออ
โอ เคนชิโร่หกสิบสี่ เค
เออเออ
อันนี้ ตลับของร้านที่รอ
ใช่อันนี้ตลับของร้านที่รอ
ใครสนใจเคนชิโร่อยู่เนี่ยเข้ามา ซื้อได้เลยแปะอยู่เท่าไหร่พี่แมนนี่หกร้อยใช่ไหม
ใช่ใช่
หกร้อยนะอืม
อ่า แล้ว หกสิบสี่ เค เหมือนกันที่ ควรจะพูดถึงก็คือ Dragon Quest ภาคหนึ่งเกมภาษาที่ดังเกมแรกเลยของ Famicom
ผมเชื่อว่ายุคเด็กเนี่ยนะเล่นกันไม่เป็นหรอก
เออ โอ้โหภาษาญี่ปุ่นน้อยคนจะอ่านออกก็ได้แต่มั่วถูกไหม
เออเออเดินเดินเดินไป
เออ มั่วคำทางโยนหินถามทางเนี่ยเออ
อ่าแล้วมันอันนี้มันมันต้องจดสูตร password ไหม
ต้องจดตอนนั้นต้องจดนะ
กี่ตัวครับห้าตัวหกตัว
โอ้ยสิบกว่ายี่สิบตัวเลย password ตัวภาษาญี่ปุ่นจดผิดก็ก็เข้าไม่ได้เลย
ถ้าจดผิดอ่ะ ถ้าจดผิดตัวเดียว
<laughs> จบ <laughs> เล่นใหม่เออ อืม
อ่าโอเคอันนี้เท่าไหร่ละหกสิบสี่แล้วนะหกสิบสี่แล้วอ่าคราวนี้กระโดดไปเท่าไหร่พี่แมนร้อยยี่สิบแปดละ
เอหกสิบสี่หกหกสิบสี่ K เออ ร้อยยี่แปดร้อยยี่แปดก่อนเออ
ไม่มีแปดสิบร้อย
เออเท่าที่เท่าที่ดูไม่ไม่ไม่น่ามีไม่น่ามีผมหาข้อมูลเออกระโดดไปร้อยยี่แปด
น่าจะมี ไม่เห็น กระโดดไปเท่าหนึ่งเลยนะอ่าโอเคร้อยยี่สิบแปดอ่าโอเคร้อยยี่สิบแปดเรามีไหมพี่แมน
อ่ามีมีฮะอ่า
อ่า
ร้อยยี่แปด เค ก็อ่าอย่างที่อยู่บนนี้ก็คือเทอร่าเคสตาเกมยานยิง
เทอร่าเคสตาโอ้โหตลับสีขาวนวลเลย
ภาคหนึ่งเออ ใช่ซึ่ง มีภาคต่อจนมาถึงปัจจุบันเลยที่ชื่อเปลี่ยนเป็นโซเคสตา
อ่าอ่าอ่าอันนี้คือร้อยยี่สิบแปด
เออเออ แล้วเกมในซีเรียส
เค
ใช่ร้อยยี่สิบแปด K
เป็นเกมแนว shooting แสดงว่าภาพกราฟิกก็ต้อง
ใช่ อ่า
ดูดีกว่า
ใช่
ดูดีกว่ากาดิอุส
ใช่ใช่ตัวเพราะ K สูงกว่าเออ
ใช่ไหมอ่าอ่าอ่าเคสูงกว่าอ่า
อ่าแล้วอีกเกมหนึ่งที่ร้อยยี่สิบแปด K เหมือนกันที่ ควรจะพูดถึงนี่มาไคมุระ
มาไคมูระ
เออ
ส่วนมากผมจะมารู้จักไอ้ ใจมาไคมูระใช่ไหมอ่าภาคหลังๆอ่าอ่าภาคแรก
เออแต่นี่คือมาไคมุระภาคแรกเออ ที่เล่นยากมากเลยจำได้ไหมว่าบางคนพูดว่าปาจอยเลย
อ่า หัวเสียนะ
<laughs> หัวเสียเออ
อ่าอ่าอ่า อันนี้ร้อยยี่สิบแปดนะอ่าร้อยยี่สิบแปดอ่ามีสูงกว่านั้นอีกไหมพี่แมน
ร้อยยี่สิบแปด K ละเออ ร้อยยี่สิบแปดอีกเกมหนึ่งล็อกแมนหนึ่งก็ร้อยยี่สิบแปด K
อ๋อภาคแรกอ่าแล้วล็อกแมนสอง
ใช่ใช่ ล็อกแมนสองจะกระโดดละเป็น
ไม่ใช่ร้อยยี่สิบแปดละ
สองเมก ก็คือสองร้อยห้าสิบหก K หรือว่าสองเมกะบิต
อ๋อแสดงว่ากระโดดไปอีกเท่านึง
เออเออ ใช่ใช่ตอนนั้นจำได้ว่าผมเคยไปแลกเกมล็อกแมนหนึ่งไอ้ร้านเขายังตี
เหมือนกัน
K ผิดเลยเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเขาได้ข้อมูลมาอะไรมันบอกว่าสองร้อยกว่า K แต่จริงๆไม่ใช่ผมไป
เออเออ
หาข้อมูลจริงๆแล้วดูจากไฟล์จริงๆแล้วล็อกแมนหนึ่งอ่ะร้อยยี่สิบแปด
อืม
K
เออเออเออ
เออตอนนั้นเราแม่งเข้าใจผิดกันมากเลยนึกว่าสองร้อยกว่า
เห็นไหม
K อย่างเงี้ย
ผมบอกว่าสมัยก่อนอ่ะถ้าร้านจะมั่วยังไง
มั่ว มั่วกันเยอะ มั่วเยอะฮะ
เราก็ทำอะไรไม่ได้เราก็ไม่รู้
มีหลักฐานว่ะเอาดูไม่มีเออ
เออไม่มีเออก็ตามที่เขาบอก
อืม ใช่ใช่
อ่า
อ่า
เมื่อกี้
อันนี้ร้อยยี่แปดแล้วถัดมาคือร้อยหกสิบ
ร้อยยี่สิบแปดอ่า
K
อ่าอ่ายังไม่ถึงสอง
อ่า อ่าอย่างอย่างร้อยหกสิบ K ก่อนก็จะมีตรงนี้ก็คือดราก้อนบอลภาคหนึ่งภาคแรกเออ
โอ้ดราก้อนบอลภาคหนึ่งนี้ยังเดินเป็นตารางอยู่ไหม เปิด
เดินไปตามฉากอยู่ยังไม่ใช่ภาษาไง
อ๋อยังไม่ภาษาจะเป็นอ๋อเป็นแอคชั่นยังยังเล่นกันแบบรู้เรื่องได้อ่าที่ยืดกระบอง
ใช่ยังเป็น action เดินใช่ ใช่ใช่เออ ยืดกระบองปึ้งปึ้งตีตีตีไปแหละเออเออ
ตีใช่ไหมอ่าปึ้งปึ้งอ่าอ่าใช่ใช่เออเออภาคนี้
อืม
ค่อนข้างที่
เออ
เพราะภาคสองนี่มันเป็นตอนโตใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิด
อ่าใช่ใช่แล้วแล้วแล้วมันเกมภาษาแล้วไงเป็นเกมภาษาไปแล้วเออภาคสองแล้วเกมร้อยหกสิบ
ใช่ไหมอ่า อ่าอ่าเป็น
K ที่น่าสนใจอีกเกมก็เกมโดเรมอนอ่ะที่ตลับสีขาวๆอ่ะ
อ่าที่
โดเรมอนภาคแรกที่เป็นเดินเดินอย่างนี้เหมือนกันเนี่ย action เนี่ย
เดินเดินแบบแอคชั่นที่ต้องไปกินโดรายากิอะไรนั้นไหมอ่าเก็บอ่าโอเคอ่าอ่าแล้วมีปืนมีปืนอ่าโอเค
แล้วก็ยิงเออ เออเออนั่นแหละนั่นแหละก็ร้อยร้อยหกสิบ K เหมือนกันเออ ใช่ใช่เคยเคยเล่นใช่ไหมจำได้เออเออโอเค
เคยเล่นเคยเล่นเคยได้เออ เอาดินดินจาเต่าอ่ะ
นินจาเต่าเกมหลังจากนั้นนินจาเต่ารู้สึกถ้าผมจำไม่ผิดนินจาเต่ามันจะสี่เมกมั้งสี่เมกนินจาเต่าเป็นเป็นเกมที่ออกมาหลังพวกนี้หมดเลยนะตอนเออเป็นเกมตอนเมกสูงละเออเออ
จริงเหรอ หลังพวกนี้นะเออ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 โอเคอ่า
โอเคโอเค อ่าร้อยหกสิบ K แล้วนะอ่า
อ่าแล้ว
ถัดจากร้อยหกสิบ
คราวนี้
K ก็เป็นร้อยเก้าสิบสอง K
อืม
ร้อยเก้าสิบสอง K นี่ถ้าหารเป็นเมกนะมันก็คือหนึ่งจุดห้าเมกะบิต
โอ้อยู่ที่หนึ่งจุดห้าแม็กอ่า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 
เออ เมเมกะบิตนะเมกะบิตเพราะ K คือ กิโลไบต์เออเออ
อ่าโดนหารมาอ่า
ใช่ฮะก็คือเกมนี้จะเรียกว่า ร้อยเก้าสิบสอง เค หรือ หนึ่งจุดห้า เมกะบิตก็ได้เออ
แล้วสมัยก่อนเขาจะตีมูลค่าเกมนี้เป็นกี่เคใช่ไหม
ส่วนใหญ่เขาจะปัดขึ้นถ้าถ้าร้าน
สองสองแม็กเลยเหรอแบบนี้
อ่ะแน่นอนนี่เพราะร้านเขาต้องปัดขึ้นเนี่ยเราจะได้เสียค่าแลกแพงๆถูกไหม
อ๋อ โอเคอ่าอ่า
แล้วบางทีร้านก็ไม่รู้จริงแบบแต่เนี่ยคือรูแปงเนี่ยร้อยเก้าสิบสอง เค เออ
อ่า ร้อยเก้าสิบสองเคก็ตีไว้ว่าสองแม็ก
ใช่หรือ หนึ่งหนึ่งจุดห้าเมกแต่ร้านมันชอบปัดขึ้นไง
ห้าเมกตัดปัดขึ้นอ่าอ่าอ่าโอเค
เออเออ นอกจากเกมนี้ก็มีคานอฟ เมกเท่ากันใช่ร้อยเก้าสิบสองเค
คานอฟ อืมอ่าอ่าอ่าอยู่ในกลุ่มนี้อ่า
เท่ากันเออ ในกลุ่มนี้เออ
อันนี้เป็นแค่ตัวอย่างนะเพราะยังมีเกมที่อยู่ในกลุ่ม K เนี่ย
ใช่ก็ กลุ่มนี้ก็คงอีมีอีกหลายเกมเออเออเออโอเค
อีกเยอะอีกเยอะอ่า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 คราวนี้เริ่มไประดับแบบสองแล้วไหม
พอร้อยเก้าสองร้อยเก้าสองก็ถัดไปเป็นสองร้อยห้าหก เค แล้วไงหรือว่าสองเมกะบิตไงเออ
อ่าสองแล้วอ่าใช่
เนี่ยอันเนี้ยชัดเจนมากเพราะว่าบนกล่องระบุชัดเจนเนี่ยโกเอมอนหนึ่งเห็นไหม
โดยมอน
สองเมกะบิตเห็นป่ะชัดเจนเออหรือถ้าแปลงเป็น K ก็สองร้อยห้าสิบหก
ชัดเจนเลย
K
อ่า
กิโลไบต์
อ่าใช่มีเขียนกำกับเลยแสดงว่าเขาไม่มั่ว
ใช่อันนี้มั่วไม่ได้ อันนี้มั่วไม่ได้เลยเพราะคนซื้อพร้อมกับจูเลไอ้เหี้ยนี่มันสองเมกะบิตนี่เห็นไหม
อ่าอ่า นอกจากมันไม่ให้กล่องมาใช่ไหมอ่าอ่าอ่าเรื่องหนึ่งอ่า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 โอเคอ่าโปเกมอนนี้ภาคแรกเลยนะเออเออใช่
อันนั้นอีกเรื่อง เออเออ อ่า ใช่ใช่ใช่ ช่วงเวลานั้นแทบจะตัวนี้แทบจะเมกสูงมากเพราะช่วงเวลานั้นส่วนใหญ่เกมจะไม่ถึงสองเมกไงมันถึงโอ้โหเขียนไว้เนี่ยพิมพ์ไว้บนกล่องเลยไฮไลท์เลยเออเนี่ยเมกเยอะ
เป็นไฮไลท์เลยอ่าแบบ เรียกยอดขาย
อ่า
เรียกยอดขายอ่า
อ่า โอเค
อ่าสองแม็ก
สองเมกก็ยังมีอีกหลายหลายเกมฮะเออ
อ่าอ่ามีเกมอะไรอีกสักเกมไหมพี่แมนอ่าที่อยู่ในแม็กสูงสูง
ถ้า ถ้าสองเมกนะเอ่อฟุกุดะก็น่าจะสองเมกเหมือนกันฟุกุดะจำได้ไหม
อ๋อดินจาดินจาสายลม
เออเออมี
อ่าอ่าที่ต้องวนหาทางขอวงกตอะไร
เออนั่นแหละนั่นก็สองเมก
วาดแผนที่วนกันไปวนกันมาอ่า
ใช่ ใช่แล้วก็ไฟนอลภาคหนึ่งก็สองเมกเหมือนกันเนี่ยไฟนอลภาคหนึ่ง
อืม ไฟนอลไฟนอลไฟนอลตลับขาวนี่อยู่ข้างบนอ่า
นี่สลับเขาเออเออนี่
อ่าอ่านี่ไฟนอล
อืม อ่า
ตำนานใครที่อยากจะ เก็บไว้ original ยังหาได้นะพี่แมนตลับใช่ไหมหาได้อ่า
ใช่ อ่าได้แต่อาจจะแพงหน่อยถ้าสภาพดีๆอ่าเนี่ยสภาพดีๆพร้อมกล่อง
จริงเหรอ
แพงนะหลายหลายพันนะเออ
สองพัน
ต้องต้องต้องไปเช็คต้องไปเช็คอีกทีหนึ่งแต่ว่าก็ก็ไม่ถูกแล้วเพราะตอนนี้เออเพราะคนมันก็เก็บกันไงอยากเออเพราะมันเป็นจุดเริ่มต้นของตำนานไง
เออเออ ก็ไม่ถูกแล้วนะ อ๋อเออ เออเออใช่เออใช่โอเค
อ่า โอเค
อืมอืมมีเกมอะไรแนะนำอีกไหมตลับนี้แปลกๆผมเห็น
อ่า
อ่าอ่าอ่า
อันเอ สไลเมเดอร์อันนี้หนึ่งเมกฮะหนึ่งเมกะบิต
อืม สลาแมนเดอร์นะอ่าอ่าอ่า
เออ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 อันนี้อันนี้หนึ่งเมกอันนี้หนึ่งเมกเออ
ใช่ไฮไลท์ของตลับมันจะมีการดีไซน์
อ่าใส่ ใช่ใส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 ่อืม
อ่าเป็นตลับใสเห็นตัวชิป
ใช่
ไอ ซี ข้างใน
ใช่ครับใช่
อ่าอ่าใช่
อ่า
ก็ถือว่าเป็นไฮไลท์อีกแบบหนึ่งนะพวกตลับเกมใช่ไหมเฮียนะ
ใช่ ใช่ใช่ใช่มันน่าสะสมไงน่าเก็บเออ
อ่า อ่าโอเค
ตะกี้หนึ่งเมกสองเมกแล้วถัดไปก็คือเกมสามเมก
อ่าโอ้โหยังมี
อ่า สามเมกะบิตเออ
สามแม็ก อืม
สามเมกะบิตที่เด่นชัดที่สุดเลยก็มาริโอสาม
อ่า
เออ
นี่
เออใช่มาริโอสาม
ที่เรียกว่าตลับนี้
โอ้บางคนเล่นเล่นกันนานมากเลยเออ
แทบจะแทบจะมีแทบจะมีกันหลายบ้านอ่ะเออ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 ใช่ใช่อืมใช่มาริโอสามอยู่ในสามแม็กเลย
แทบจะทุกคนต้องเล่นเออต้องผ่านมาเออมาริโอสาม ใช่ใช่สามเมกแล้วอีกเกมหนึ่งสามเมกที
ล็อก่แมนไหม
บางคนไม่ค่อยรู้ล็อกล็อกแมนสามอ่า
อ่าล็อกแมน
ล็อกแมนสามอันนี้ก็ใช่สามเมกเออ
อ่าโอเคล็อกแมนสาม ใช่ก็สามแม็กเหมือนกัน
อ่าสามเมกแล้วก็นี่ After Burner เกมยานยิงอันนี้ก็สามเมกเหมือนกัน
Afterburner
อ่า
ข้างหลังสวยมาก
ใช่ใช่
แต่ทำไม มันไม่ค่อยเหลือง
พอดี เขาอาจจะขัดมาก่อนมาขายอย่างเงี้ยเออแต่เป็น
นะเนี่ยเนี่ยผมสังเกต
เออเออสภาพดีนะเออ
เออสีขาวไม่ค่อยเหลือง
ก็เวลาผมไปซื้อซื้อหาหามาเก็บสะสมก็ต้องหาสภาพดีๆหน่อยไง
แต่เหลืองมี
เออ มีมีมีบางบางคนก็เหลืองไงเออ
มีอ๋อโอเค อ่าโอเค
เพราะขาวๆมันเหลืองง่ายใช่ไหมเออ
อ่าอ่าอ่าใช่
อืม
อ่าคราวนี้
อ่าสามเมกแล้วก็ขึ้นมา
ในยุคของ famicom
อืม
มันมี อุปกรณ์การเล่นสื่อแบบอื่นอีกไหมพี่แมนนอกจากไอ้ตลับที่เราเล่นเล่นกัน
อ่า ก็คือแผ่นดิสฮะเนี่ยดิสแดงเออ
อ่าดิสแดงอ่าอ่าใช่ไอตัวดิสแดงเนี่ย
อืมอืมใช่ใช่ นี้มารู้ไหม
อืม เอาแล้วบ้านเราเล่นกันยังไงอะเฮียเฮียตอนนั้นไอตัวดิสแดงนี้ต้องไปหาแผ่นจากไหน ในยุคนั้นหรือว่าไม่มีใครเล่นมาเล่นกันตอนหลัง
ส่วนใหญ่แผ่นตอนนั้นเนี่ยมัน มันมีแผ่นแท้เข้ามาแต่เพียงแต่ว่าเออ มัน เขาเรียกอะไรเนี่ยคอสในราคาที่เอาเข้ามามันก็ยังเป็นเกมที่แบบว่าประมาณแบบ ราคาที่ยังสูงอ่ะ
อ่าฮะ
เขาก็เลยเปลี่ยนเป็นเอ่อเอานำเข้าจากฮ่องกงมาที่เป็นก๊อปปี้
อืมอ๋อเป็นแต่เป็นแผ่นก๊อปปี้อ่า
ใช่
คือดูรู้เลยใช่ไหมเฮียว่ามันคือก๊อป
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะเพราะว่าเพราะว่าแผ่นมันจะเป็นสีดำ
หน้าตามันดูไม่เนี้ยบไม่ อ่า
ส่วนใหญ่แผ่นจะเป็นสีดำแล้วก็แล้วก็สี
อ่า อ่า
สีเหลืองเหมือนกันเนี่ยแหละแต่คำว่า Nintendo จะไม่มี
อ่า อ่าสังเกตได้อ่าอ่าแต่ถ้าเป็นเด็กเราไม่รู้หรอกใช่ไหม
เห็น เด็กเรานี่แทบไม่รู้เลยนะเด็กเด็กเราเนี่ยจะรู้แค่ว่าเป็นตลับก๊อปหมดเลย
อ่าเหมาไปแบบนั้น
ไม่ไม่มันมันเป็นตลับก๊อปเลยแล้วแล้ว
อ๋อ
ใช่ผมก๊อปเลยอืม
เออเพราะว่าบ้านบ้านเราบ้านเราเนี่ยกว่าจะมารู้ตัวอีกทีหนึ่งก็คืออยู่ในตลับรวมแล้ว
อ๋อ
อืมอืมใช่ใช่เป็นแบบนั้นแหละ
มันจำเป็นที่จะต้องมีกันทุกเครื่องไหมสมัยก่อนที่ทุกคนไหมอ่าทุกบ้านไหม
ผมผมผมก็ไม่มีต้องไปอยากเล่นก็ต้องไปเล่นบ้านเพื่อนที่เขามีไง
ผมก็ไม่มี อ่า
เออ
มันไม่ใช่เกมเกมเดียวกันเหรอ
คนละเกมครับคนละเกมยกเว้นบางเกมเคยออกเป็นตลับแล้วมาออกดิสแดงเคยออกดิสแดงแล้วมาออกตลับอีกทีอาจจะมีบ้างบางเกมแต่ส่วนใหญ่ตอนนั้นที่ออกคือคนละเกมกันหมด
อ่าแสดงว่าจำนวนเกมมีปริมาณที่เท่าๆกันไหมเฮีย
เออ แต่ยังไงตลับก็ยังเยอะกว่านะ
อ๋อ
เออเออใช่โอเคอ่ะเนี่ยตัวอย่างเดี๋ยวโชว์ให้ดูเลยเกมดิสแดงที่ ทุกคนได้เรื่องมาริโอสองอืม
อ่า ใช่ใช่
บางทีเรียกภาคนี้ว่า Lost Level เออแต่ก็คือภาคสองเหมือนกัน
อืม เหมือนกับตัวตลับ
ตัวตลับเมื่อกี้ภาคหนึ่ง สี่สิบเค ไง
อ่าใช่แต่ว่ามาริโอภาคสองเนี่ยมันลงตลับด้วยใช่ไหมพี่แมน
แล้ว เออ
ผมจำได้ลงไหม
ไม่มีไม่มีเออเออไม่ได้ลงต้องเล่นดิสแดงตอนนั้นเออถ้ามีอ่ะเป็นตลับก๊อปอะเป็นไปได้
ไม่ลงไม่ลงใช่ไหมเฮียอ่าอ่า อืมอืมอืม อ๋อ
<laughs> ถูกไหมตลับก๊อปไง
อ๋อแต่
เออ
ที่ภาคสองดีที่มันมีเห็ดพิษแล้วใช่ไหมเฮีย
ใช่ใช่มีพี่
อ่าแสดงว่าผมเล่นตลับก๊อปแน่เลย
อ่านั่นน่ะชัวร์ใช่ถูกต้อง
เออ เอา <laughs> ผมก็เลยถามไงว่าเฮ้ย
เออ
ผมจำได้ว่าภาคสองอ่ะผมเล่นบน
เออ ตลับตลับก๊อปครับ
ตลับ เออเอาตายแล้ว
เออ
<laughs> แสดงว่าเขาไม่ original ไม่มีตลับ
เล่นเล่นดิสแดงแล้วความจุของมันอะเกมมาริโอสองเนี่ยมันเป็นดิสหน้าเดียวเพราะฉะนั้นความจุของเกมดิสหน้าเดียวมันจะเท่ากับเกมตลับ
เล่นดิสเท่านั้น
หกสิบสี่ เค
อ่าเหมือนกับคูณสอง
แล้วเกม
ใช่ไหม
อ่าถ้าสองหน้ามันจะคูณสองเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ถ้าเกมดิสแดงที่สองหน้าต้องเปลี่ยนเป็นหน้า
อ๋อ
B ด้วยไอเกมนั้นจะ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด
ต้องสลับอ่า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 
เคใช่ อย่างเช่น ไอ้ Green Beret เมื่อกี้
กินแบเลต
Green Beret
กินแบเลตอ่าอยู่นี่อยู่นี่นี่
อยู่ นี่นี่อยู่นี่อยู่นี่เออเนี่ยอย่าง Green Beret เนี่ย
อืม
ต้องใช้ทั้งหน้า A หน้า B อันเนี้ยความจุมันก็จะคูณสองของ Mario สองไงเพราะ
อ่า
Mario สองมันหน้าเดียวอันนี้ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด เค ไง Mario สองเมื่อกี้
อ่าอ่าอ่า
หกสิบสี่ เคเออ
อ่าอ่าอ่า
โอเค
ก็เรียกว่าตัวเกมมันจะมีบอกแหละว่านี่หน้า
เออหน้า
A หน้า B
A หน้า B เออเกมนี้มีสองหน้าเออ
อ่าอ่า
โอเคอ่านี่จะอธิบายวิธีการเล่นเกมดิสแดงของ Famicom นะครับตะกี้หลังจากใส่ถ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้ผมจะอธิบายแบบวิธีใส่ถ่าน ก็ไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ ก็ นี่นะครับเสียบ เออ เอ เสียบก็คล้ายๆกับ เบอร์นี้นะ เออ
โอ้ก็เรียกว่าคำว่า loading เนี่ย
อืม
มีมาตั้งแต่ในยุค
ใช่
ยุค famicom เลยนะ
ยุค Famicom เลยเออ
อ่า
ก็ไล่นิดนึงไอตัวเครื่องที่เล่นตลับเนี่ยออกปีหนึ่งเก้าแปดสามปีที่ผมบอกนะแต่ว่าไอตัวดิสแดงออกหนึ่งเก้าแปดหกหลังจากนั้นสามปี
อ่าเขาเรียกว่ามันหาไม่ยากนะไม่นานนะสามปีเองเออสามปีเออเออ
เออดิสแดง เออ ก็ไม่ไม่ถึงขนาดมากสามปีเออ แต่ถ้าเคยไปอ่านประวัตินะไอปีหนึ่งเก้าแปดสามที่มันออกมาปีแรกอ่ะเครื่องมีปัญหาเยอะมากนะตั้งแต่ตอนแรกที่มันดีไซน์มีปุ่มเหลี่ยมอะไรแล้วคนไม่ถนัดแล้วในที่สุดต้องมาเปลี่ยนเป็นแบบกลมแล้วก็เครื่องอ่ะมันจะค้างไงปีแรกๆเครื่องรุ่นแรกๆจนเขาต้อง
อ๋อมันไม่รู้นะผมไม่รู้
เรียกคืน อ่าถ้าไปอ่านประวัติจะรู้ว่ามันจะมีเรียกคืนนะในปีแรกๆมีปัญหาอยู่
เออ เออเออเออ
เออแล้วปีถัดไปถึงจะเริ่มนิ่งเริ่มโอเคไงเขามี
อ่า
ปัญหาพวกนี้อยู่ไง
ก็แรงว่าก็แสดงว่าสายพานการผลิตอ่า
ลองไปอ่านในเออลองไปอ่านในข้อความนิตยสารดูจะเห็นเออจะรู้โอเค
น่า อืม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 ใช่อันนี้แหละก็เป็น
อืมอืม
อ่า ส่วนเรียกว่ามันไม่ได้เป็น part ทั้งหมดของเครื่องเกมตัวนี้หรอก เพราะว่าตัวเครื่องเกมตัวนี้มันมีอุปกรณ์อีกเยอะ
ใช่ อืม
เยอะมากจริงๆใช่ไหม
ใช่อุปกรณ์เสริมก็เยอะเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่จ้องเออ
เอออุปกรณ์เสริมเยอะอย่างเช่นครั้งก่อนผมมาเจอร้านของเฮลอ
ใช่เออ
ไอตัวแว่น ทรี ดี อ่ะมันยังมีเลยผมยังงง
ใช่ใช่ ถุงมืออะถุงมืออะนะสุดยอดเออ
เออ ผมว่า
เออ
มันเป็นเครื่องเกมที่
เออเออ
มันอุปกรณ์เสริมเยอะเยอะเยอะมากจริง
ใครต้องการมาหาอุปกรณ์แปลกๆก็เนี่ยมาโอคอนเนอร์เนี่ยลองมาหาดู
ๆเออใช่ก่อนต้องมาให้ทันนะ
เออเออ
เออบางทีมาสัปดาห์นี้เจออีกสัปดาห์หนึ่งไม่เจอ
อาจจะหายไปแล้วก็ได้เออ
เออใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้แหละพี่แมนมีอะไรจะฝากไหมสำหรับคนที่ยังรักในการเล่นเกมแบบในยุควันวานอยู่แบบเนี้ยเพราะว่าตัวเครื่องนี้มันน่าจะเป็นอีกเครื่องหนึ่งแหละที่หลายๆคนนึกอะไรไม่ออก
อืม เออเออ
อ่ะ
ก็
เล่นในตัวนี้แหละ
โดยเฉพาะคนที่ผ่านวัยเด็กมา มันเป็นความทรงจำที่เฮ้ยมันบางทีมันฝังอยู่มันไม่ลืมนะ แล้วเมื่อไหร่เราได้ย้อนได้เจอได้เล่นอ่ะเฮ้ยมันเหมือนเราเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งนะโดยที่ไม่ต้องไปซื้อยาอะไรมาทำให้หนุ่มมาทำให้แก่ขึ้นไม่ต้องเลยเนี่ยมันเล่นกลับมาเล่นก็รู้สึกว่าเราเป็นเด็กแล้วไง
เออเออ อื ม แค่ซื้อเครื่องปุ๊บนะเลโทรไป
ใช่ เออแต่ใช่แต่มันต้องจับฮาร์ดแวร์อะไรเดิมๆหมดนะไม่ใช่อีมูหรืออะไรนะต้องจับฮาร์ดแวร์เดิมๆด้วยใช่
อ่าอันนี้อันนี้อ่าเรามาพูดปิดท้ายกันนิดนึงแล้วกัน
ใช่เออเออ
กับความรู้สึก
อืม
เราเล่นบน อีมู กับเล่นบนตัวเครื่อง
อืม อืมอืม
ที่เป็น original จริงๆเนี่ย
อืม
บางคนอ่ะถ้าเขาไม่เคยสัมผัสเขาบอกว่าไปเล่นทำไมเครื่อง original
เออ
ใช่ไหมเล่นบน อีมู ก็ได้
อืม
อารมณ์ก็เหมือนกันให้ความรู้สึกทุกอย่างเหมือนกันหมด
เออ อืมอืม
เรื่องอะไรจะต้องไปเสียสตุ้งสตางค์เพิ่มอะไรตรงส่วนนั้นพี่แมนว่าเฮ้ย
เออ ก็ก็ก็ผมลองมาแล้วไงทั้งสองแบบไงทั้งเล่นบนอีมูแล้วก็เล่นบนของจริงผมถึงรู้ไงว่าต่างกันยังไง
อ่า มันต่าง
ต่างอ่ะมันต่างถ้าอยาก
เออ
ถ้าไม่ไม่แน่ใจก็ไปลองดูก็ได้ว่ามันต่างไหมคุณไปลองเองก็ได้
ถ้าไม่เชื่อ
ถ้าไม่เชื่อลองเองเลย
มาลองที่ร้านโอคอเนอร์ลองดูนะอ่า
อ่าได้ลองดูว่ามันจะต่างเปล่าเออ
เออว่าอ่ะคุณว่าอีมูคุณเจ๋ง
เออเออ
ดูดิว่ามันเล่นบน original จับจอยที่มัน
เออจริงๆแล้วเราได้ เล่นบนตลับแท้จริงบางทีเสียเงินซื้อแล้วทำให้เราตั้งใจเล่นไงไม่งั้นมันก็ใช่ปล่อยผ่านไปเหมือนกับเป็นแค่ไฟล์ไฟล์หนึ่งจริงๆ
อันนี้ อันนี้จริงใช่ไหม
ใช่ไหมเออ
จริงจริงใช่ไหมสมมติว่าคนที่มีอีมูเนี่ยมีเป็นร้อยเป็นพันเกม
ใช่ใช่ มีเป็นร้อยเป็นพันเกมแล้วคุณจะตั้งใจเล่นไหมเออ
ถามว่า ถามว่าเล่นหมดไหมก็ไม่หมด
ไม่ไม่มีทางอืม
แต่ถ้ามีตลับ
แท้จริงๆเนี่ยเออเนี่ย
หนึ่งเกม
ใช่มันจะตั้งใจเล่นไง
รับรองอาจจะปลุกไฟในการเล่นเกม
ถูกต้องเออ
คุณกลับมาอีกก็ได้อ่าใช่ใช่ใช่และเทคโนโลยีวันนี้มันมีอะไรอีกบ้างใช่ไหมผมเห็นยังมี
ใช่ใช่เออ
Family แบบ ตัวเล็กๆโผล่ขึ้นมา
ก็ มันก็ทำโหมาย่อส่วนลงแล้วเฮ้ยบางทีมีเกมในตัวแล้วก็มาขายเป็นเวอร์ชันมินิอย่างเงี้ยเล็กๆอะไรเออ
แต่เป็นของ Nintendo ทำไหม
มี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 ของ Windows ทำใช่ใช่เป็นมินิเลยแล้วก็ในนั้นมีเกมในตัวไงเออแล้วต่อให้
เป็นของ Nintendo ทำเลยนะอ่า อ่า
ดี เอ็มไอ ได้อย่างเงี้ยเออเออ
อ่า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 เรียกว่าเอามาหากินใหม่
อ่าหากินใหม่เออ
หากินใหม่อ่าอ่า ใช่ใช่อ่ะโอเควันนี้ก็มาพูดคุยเกี่ยวกับอ่าใน
เออ
part เรื่องของตัวความจุของตัวเกม
เออเออ เออเออเออ
นะครับที่หลายคนอาจจะโดนโขกหัว
เออเออวันนี้จะได้เคลียร์ไปเลยเพราะผมก็ไล่
เออ ไล่เค
K ต่ำถึงกระทั่ง K สูงไปเลยทุก
อ่า
step มีเกมอะไรบ้างให้เห็นแล้วเออ
อ่าเพราะว่าถ้า ถ้าใครไปอยู่ในวัยเด็กเกิดมีร้านเกมอะไรเฮ้ยมันเคยบอกว่าไอ้ตลับนี้
อ่าโอเคอ่ะ อันนี้ Dragon Quest สี่นะสี่เมก
มันสามเคเอาสี่สี่เมกห้าเมก
สี่เมกเลยแล้วบางทีมันปัดไงที่บอกไงหนึ่ง
สี่เมก
เออ
จุดห้าปัดเป็นสองได้ถูกไหม
อ่าอ่าอ่า
เคยเรียนไหมคณิตศาสตร์อ่ะ
อ่าใช่ใช่ใช่มันจะมีหน่วย
หนึ่งจุดห้าปัดเป็นสองว่ะเออใช่ไหมปัดเออ
อ่าอ่า ปัดไปเออเออแต่ตามจริงในหน่วยของตัวเกมเนี่ย
เออเออเออใช่ไหมล่ะเออ
เขาไม่ปัดไอในเกมเนี่ยผลิตมา
กาดิวูดหนึ่งหกมันเป๊ะอยู่แล้วว่ามันเท่าไหร่มันมีเท่าไหร่เออ
เป๊ะ เออ
ร้อยเก้าสิบสอง K Rockman สาม
ใช่ใช่
สามเมก ดราก้อนบอลร้อยหกสิบ K Legend of Kage นินจาสี่สิบแปด K มาไคมูระร้อยยี่สิบแปด K เคนชิโร่หนึ่งหกสี่ K Dragon Quest หนึ่งหกสี่ K เทอร่าเคสตาร้อยยี่สิบแปด K Afterburner สามเมก มาริโอหนึ่งสี่สิบ K Spartan X สี่สิบ K โกเอมอนหนึ่งเนี่ยชัดเจนสองเมก แล้วผมจะขอทิ้งท้ายไว้นิดหนึ่งว่าไอ้ เนื่องจากผมเล่นเกมมาหลาย gen อะทุก gen อะ
อืม
ถ้าถามว่า gen ของ Famicom ซึ่งถ้าเรา ไล่ตาม gen นะมันคือ generation ที่สามของวิดีโอเกมเนี่ย มันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเมื่อเทียบกับสอง gen ก่อนหน้าเอางี้ดีกว่าเอออันเนี้ย
อ่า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 
คือถ้าสังเกตคนที่เล่นมาสอง gen จะรู้ว่าเกม gen แรกอะอาตาลิพวกเนี้ย เล่นแป๊บเดียวก็เบื่อ ชั่วโมงสองชั่วโมงเปลี่ยนเกมแล้วก็ยังเบื่อเพราะเกมมันไม่มีอะไรมากถูกไหมเข้าไปเหมือนเหมือนกับเล่น
อ่าเรียมเรียม ไม่มีอะไรเยอะ
กดให้มันไวขึ้นนั่นในสุดนะพอไวไม่พอมันก็ตายอย่างเงี้ย
อ่า อ่าอ่าอ่า
เออเออมันไม่ได้มีฉากว่าเอ้ยเล่นแปดฉากสิบฉากจบอย่างเงี้ยแล้วมีหัวหน้ามีบอสเลยไม่มีส่วนใหญ่แม่งนะเออ
สมัยก่อนอ่ะเกมฉากมันจะนิ่งๆใช่ไหมอ่า
นิ่งๆแล้วก็เร็วขึ้นอะไรปรับแค่นั้นเองเออ
อ่าอ่าแต่นี้เริ่มมี story เข้ามาหน่อยๆอ่า
ใช่ ใช่แล้วก็มีเกมภาษาไงทำให้เราติดพันเล่นได้นานๆอินนานๆไงซึ่งสอง
อ่า
gen แรกผมว่าไม่มีอะไรอย่างเงี้ยเพราะ
มันไม่มีแนวแนวแนวแบบนี้
ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยจะพูดว่าไอ้ Famicom เนี่ยมันปฏิวัติโลกวงการวิดีโอเกมเลยทำให้คนเอาง่ายๆว่าแม่งมีเด็กติดเกมก็มาจาก
วงการเกม อ่า
gen นี้แหละ gen ของ Famicom นี่แหละ
อ่าไอ้คำว่าเด็กติดเกมนี่แหละอ่า
ติดเกมเล่นแล้วอินมากๆเล่นจนกระทั่งทั้งวันอ่ะพักกินข้าวพักเข้าห้องน้ำพอนะ
ไม่รู้มันเอาเรี่ยวแรงมาจากไหนใช่ไหมเออ
เออจริงๆจริงนะพักกินข้าวพักเข้าห้องน้ำแค่นั้นแล้วแม่งเล่นตลอดอย่างเงี้ย
เออ หิวก็ไม่รู้จักหิวใช่ไหมเออแบบบางทีก็เฮ้ย
บางทีลืมกินข้าวก็มีใช่ไหมแต่ยังไงไม่ได้หรอกยี่สิบสี่ชั่วโมงไงคุณก็ต้องกินถูกไหม
ใช่ มันก็กินอ่าใช่ใช่แต่พอกินเสร็จก็
เล่นต่อ
แทนที่จะนอน
เล่นต่อครับเออเออนี่แหละที่สมัยนี้มันมีในยุค
เล่นต่อ
gen นี้ไงถามว่าอาตาลิมีแบบนี้ไงพฤติกรรมอย่างนี้ยังไม่มีเออ
อืม มันไม่มี มันมันแค่เป็นแค่ค่าเวลา
ถ้าเวลาเล่นแล้วมันก็เบื่อไงถึงบอกผมถึงที่ว่าไอเนี้ยมันปฏิวัติมันเหมือนกับมันเปลี่ยนโลกก็ได้ถูกไหมของวงการวิดีโอเกมนะเออ
อ่า ใช่ใช่ อืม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 แล้วก็ทำให้วงการวิดีโอเกมมันเติบโตมาได้จนถึงวันนี้แหละอ่าใช่ใช่ก็ต้องรอดูกันนะ
เติบโตมาเรื่อยๆเลยเออเออ เออ
ว่าสวิตสอง
เออมันจะเป็นยังไง
จะเป็นยังไงนะอ่าอ่าอ่าโอเคแต่วันนี้ก็ขอบคุณพี่แมนอีกรอบนะครับแล้วก็ทางร้านโอคอเดอร์นะครับที่เอื้อเฟื้อในเรื่องของสถานที่แล้วก็อุปกรณ์
เออเออ โอเค อ่าได้ครับเออ เออเออ อ่าใช่ครับ
ถ้าคนไหน ไม่รู้จะ หาซื้ออะไรกับ
อ่า
เกมเก่าๆนี่แหละที่เรา
โดยเฉพาะเอออุ
ที่เราพูดกันเนี่ย
ใช่โดยเฉพาะไอ้พวกอุปกรณ์เทพๆอ่ะเออเออ
อยาก อ่าอ่าอ่าก็แวะกันมาดูอ่าแวะกันมาดูได้มาซื้อกันได้
เออ อืม เออเออ
หรืออันไหนที่ไม่มีลองถามเฮียดู
ได้เออ
ว่ามีไหมนะครับเพราะว่า
ใช่ใช่
บางทีแกมีเยอะมากกว่าที่หน้าร้าน
เออที่โชว์ไว้ก็ได้
<laughs> อ่าอ่าใช่ใช่โอเคแต่วันนี้ขอตัวลา
เออ
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้า
กันไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในอีพี ต่อไปนะครับสวัสดีครับ
อ่าครับโอ
ปะปน
ครับผมครับ
เคครับสวัสดีครับ
สิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ
นี่ เมตาไฟครับ
นี่แหละคือชีวิตของเกมเมอร์
เคนชิโร่สองนะครับ
ความทรงจำทั้งสุขและเศร้า
ดราก้อนเควสสอง
ปะปน สิ่งที่เราเกมเมอร์ทุกคนต้องเจอ